และที่คุณได้ยินอยู่นี้คือคลิปช่วง หยิบเอามาเล่า เปิดมุมมองใหม่ ใส่สาระและบันเทิง อาณาจักรโยนกเป็นอาณาจักรโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองและสำคัญอีกอาณาจักรหนึ่ง ซึ่งมีประวัติความเป็นมาพิสดาร แต่พอจะมีเค้าโครงความจริงอยู่บ้าง ตามบันทึกและเรื่องเล่าหลายฉบับของผู้คนทางเหนือของอาณาจักรสยาม ทั้งพงศาวดารสิงหนวัตและตำนานเมืองโยนกที่บันทึกเหตุการณ์เรื่องราวสืบเนื่องหลังจากการล่มสลายของอาณาจักรน่านเจ้าและเมืองสุวรรณโคมคำที่ถล่มลงจมใต้ผืนน้ำด้วยอาเพศและฤทธิ์พญานาค เมื่อครั้งที่พระเจ้าพี่ล่อโกะพระราชโอรสของพระเจ้าสีนุโลผู้ก่อตั้งอาณาจักรน่านเจ้ายังมีพระชนและปกครองบ้านเมืองอยู่นั้นทรงทนุบำรุงอาณาจักรน่านเจ้าให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นกว่าแต่ก่อนทั้งยังโปรดให้ราชโอรสและราชธิดาทั้งหลายออกไปสร้างเมืองต่างๆไว้บริเวณดินแดนต่างๆโดยรอบทำให้เกิดบ้านเมืองและอาณาจักรต่างๆขึ้นอีกมากมาย แล้วประวัติศาสตร์เหตุการณ์ต่างๆในสมัยน่านเจ้าที่เคยมีหลักฐานกล่าวอ้างในบันทึกของทางจีนก็เริ่มตรงกับพงศาวดารและบันทึกต่างๆของทางสยาม เริ่มต้นตำนานเมืองโยนกนาคนครสมัยนั้นชนไทยยังมีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งมีบันทึกเอกสารหลายฉบับเกี่ยวกับบรรพชนไทยและชาวเมืองอื่นๆทางตอนใต้ของเมืองจีนที่ตั้งชุมชนบางก็เร่ร่อนเลี้ยงสัตว์เพาะปลูกรอนแรมไปหาพื้นที่แห่งใหม่ๆที่เห็นว่าเหมาะสม อุดมสมบูรณ์แล้วปักหลักสร้างบ้านเมือง มีความสัมพันธ์กับชุมชนอื่นๆเกิดสงครามแย่งชิงพื้นที่ผลประโยชน์ กระทั่งภายหลังชนจีนได้แผ่ขยายอำนาจอิทธิพลไปยังเมืองต่างๆมีแต่งทูตเชิญเครื่องบรรณาการเข้าไปยังราชสำนัก เกิดสงครามรบราระหว่างคนจีนด้วยกันเองบ้าง อาณาจักรระส่ำระสายแตกแยก ขณะที่ชนชาติอื่นๆยังคงดำเนินชีวิตแบบเดิมๆรวมกลุ่มตั้งเป็นชุมชน ดูแลปกครองกันเอง ภายหลังเมื่อมีผู้คนมากขึ้นก็เริ่มขยับขยายหาที่อยู่ใหม่สร้างบ้านเมืองชุมชนขึ้นใหม่ กระทั่งเจริญรุ่งเรืองกลายเป็นเมืองสำคัญสำคัญในช่วงเวลาต่อมา ประวัติศาสตร์ช่วงแรกๆของบรรพชนไทยโดยมากจะปรากฏหลักฐานอยู่ตามพระคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าที่มีการบันทึก กำหนดอายุขัยของสรรพสิ่งมีชีวิตและแต่ละช่วงเวลายุคสมัยแม้จะค่อนข้างละเอียดแต่ก็เข้าใจได้ไม่ง่ายสำหรับคนสมัยนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็มีเค้าโครงเรื่องเล่าที่ดูจะเป็นจริงและปรากฏหลักฐานยืนยันอยู่หลายช่วงตอน อาณาจักรโยนกนาคนครเป็นดินแดนในประวัติศาสตร์ช่วงแรกๆของบรรพชนไทย ก่อนจะเริ่มเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารอย่างจริงจัง ตามความเชื่อเรื่องการกำเนิดมนุษย์ของชนไทยจากตำนานเรื่องเล่าของชาวเหนือรุ่นเก่าๆที่ยังคงเชื่อในเรื่องของภูตผีเทวดา เชื่อกันว่าบนท้องฟ้านั้นมีแถนเป็นเทวดาผู้ให้กำเนิด ด้วยการส่งน้ำเต้าลอยตามน้ำ ครั้นผ่าน้ำเต้าออกก็ปรากฏเป็นผู้คนจำนวนมากมายกระจัดกระจายขึ้นฝั่งและแยกย้ายกันออกทำมาหากิน และขยายเผ่าพันธุ์จนกลายเป็นชุมชนใหญ่ แต่ละกลุ่มคนก็มีลักษณะแตกต่างกันไป บันทึกอีกบทหนึ่งของประวัติศาสตร์บทสำคัญก่อนรวบรวมอาณาจักรไทยในยุคแรกๆก่อนเริ่มต้นอาณาจักรโยนกนาคนครนั้น เปิดเรื่องตรงที่อาณาจักรแห่งหนึ่งซึ่งเจริญรุ่งเรืองมาก เป็นใหญ่แก่ไทยทั้งหลายในเมืองนครไทยเทศ อันมีเมืองราชคฤห์เป็นนครหลวง มีพระมหากษัตริย์ปกครองเมืองพระนามว่าองค์เทวการ บางฉบับเรียกว่าพระเจ้าพี่ล่อโกะ มีบุตรธิดาจำนวนมาก ครั้นเมื่อทรงชราจึงตรัสแบ่งสมบัติและให้บุตรธิดานั้นแยกย้ายกันไปสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นเป็นของตัวเอง ยังเหลือแต่ราชบุตรองค์ใหญ่ พระนามเจ้าพิมพิสารซึ่งตั้งขึ้นเป็นพระมหาอุปราชให้คอยปกครองบ้านดูแลเมืองสืบต่อพระองค์ เจ้าชายสิงหนวัตหนึ่งในพระราชโอรสของพระเจ้าพี่ล่อโกะเมื่อได้รับสมบัติแล้วก็พาไพร่พลบริวารออกจากเมืองเดินทางรอนแรมไปยังที่ต่างๆเพื่อเสาะหาดินแดนที่เหมาะสม เพื่อสร้างเป็นบ้านเมืองตามคำบัญชาของพระบิดา เจ้าชายสิงหนวัตกับไพร่พลได้เดินทางราวสี่เดือนมาจนถึงที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ พื้นที่เหมาะที่จะให้ไพร่พลเพาะปลูกทำไร่นา ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในแคว้นสุวรรณโคมคำที่เคยล่มสลาย บริเวณนั้นมีพวกมิลักกยูพักอาศัยทำกินอยู่โดยรอบภายใต้การปกครองของเจ้าลาวกยู เจ้าชายสิงหนวัตได้ให้ไพร่พลบริวารปักหลักพักแรมอยู่ที่นั่น ด้วยเหตุที่บริเวณดังกล่าวอยู่ใกล้กับนครบาดาลอันเป็นที่อยู่ของเหล่าพญานาค ซึ่งครั้งหนึ่งเมืองสุวรรณโคมคำที่เคยเจริญรุ่งเรืองต้องล่มสลายเพราะความโกรธแค้นของเหล่าพญานาค ครั้นเมื่อเจ้าชายสิงหนวัตได้พาผู้คนมาตั้งค่ายพักอยู่ที่บริเวณนั้น พญานาคตนหนึ่งจึงได้แปลงกายเป็นพราหมณ์ออกมาทักทาย ครั้นทราบว่ากำลังจะหาทำเลสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นก็ยินดี และบอกกล่าวว่า ดีนักแล ท่านจงตั้งอยู่สถานที่นี้ให้เป็นบ้านเมืองอยู่เถิด จักจำเริญดีด้วยข้าวของสมบัติ ประการหนึ่งเล่า ซ้ำศึกทั้งหลายเป็นต้น ว่าศึกมหานครเมืองใหญ่ทั้งหลาย จักมารบก็เป็นอันยาก เหตุนั้นแม่น้ำใหญ่ทั้งหลาย สำเภาโลกาก็มาบ่รอด และว่าให้มีศักดิ์มีใจรัก ยังคนและสัตว์ทั้งหลายเถิด เจ้าชายสิงหนวัตก็แปลกใจว่าทำไมพราหมณ์นั้นจึงรู้เรื่องดี พราหมณ์นั้นจึงบอกว่า ข้านี้มีชื่อว่าพันธุพราหมณ์ อยู่รักษาประเทศที่นี้มาแต่ก่อน ว่าเช่นนั้นแล้วพันธุพราหมณ์ก็ลาออกจากไป เจ้าชายสิงหนวัตก็ให้บ่าวไพร่ไปติดตามและไปส่งด้วยเจ็ดคน ครั้นเมื่อพราหมณ์นั้นเดินไปสักราวพันวาก็หายตัวไป บรรดาคนที่ติดตามต่างพากันงุนงง จะติดตามมหาพราหมณ์นั้นก็ไม่พบแล้ว จึงได้กลับมายังค่าย บอกเล่าเหตุการณ์ให้แก่เจ้าชายสิงหนวัตฟัง เจ้าชายสิงหนวัตได้ยินดังนั้นแล้ว ก็รู้สึกประหลาดใจ ส่วนพญานาคผู้แปลงตนเป็นพราหมณ์นั้น เมื่อจากไปแล้วก็กลายร่างเป็นพญานาคตามเดิม และบอกกล่าวให้ไพร่พลนาคช่วยกันเลื้อย ขุดผลักดันแผ่นดินให้เป็นกำแพงเขตแดนเมือง กว้างราวสามพันวา ครั้นสร้างเสร็จแล้วก็กลับสู่เมืองบาดาล ครั้นรุ่งเช้า เจ้าชายสิงหนวัตตื่นขึ้นมา พบเห็นเนินดินที่พูนสูงขึ้นเป็นกำแพงดังนั้น ก็ยินดี เรียกหาขุนหลวงผู้ใหญ่ที่ติดตามมาไต่ถาม พูดคุย และพยากรณ์ถึงเหตุที่เกิดขึ้น ขุนหลวงผู้ใหญ่ก็ได้กล่าวว่า ตามดังที่ข้าผู้เฒ่ามาพิจารณาดูนี้ บุรุษที่ว่านั้นน่าจักเป็นพญานาค แปลงร่างมาช่วยสร้างเมืองมากกว่า หลังจากนั้นเจ้าสิงหนวัตก็ได้ให้ไพร่พลกำหนดกะเกณฑ์ก่อสร้างบ้านเรือนขึ้นพร้อมกัน บ้างแต่งเรือนหลวงแปลงหอเรือน ตั้งเป็นที่พักอาศัย กระทั่งเป็นเมืองใหญ่ขึ้นมา เมื่อการแล้วเสร็จ พราหมณ์อาจารย์ผู้นั้นก็พิจารณาเอาชื่อพญานาคว่าพันนั้นกับชื่อเจ้าชายสิงหนวัตมาผนวกเข้าด้วยกันแล้ว ก็เรียกว่า เมืองนาคพันธ์สิงหนวัตนคร ซึ่งต่อมาภายหลังผู้คนเรียกขานว่า นครโยนกนาคพันธ์ เจ้าชายสิงหนวัตปกครองดูแลเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตนครแล้วก็ให้ไพร่พลไปเรียนเชิญขุนหลวงมิลักขุ และชนทั้งหลายที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงให้เข้ามาหาและให้พักอาศัยและตั้งทำกินอยู่ในเมือง ไม่ไกลจากนั้นมีเมืองหนึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกใกล้ลำน้ำกกุฏนทีเรียกขานชื่อว่า เมืองอุโมงค์เสลานคร ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวขอมทั้งหลายและมีภรยาขอมคอยปกครองดูแลชาวขอมทั้งปวง กล่าวกันว่าเมืองนั้นสร้างขึ้นมาพร้อมกับเมืองสุวรรณโคมคำที่ล่มสลาย ครั้นเจ้าชายสิงหนวัตให้คนไปเชิญพระยาขอมเข้ามาพบ แต่พระยาขอมก็ถือตนว่าเป็นเจ้าเมืองอุโมงค์เสลานครมาก่อน จึงถือตัวว่าเป็นใหญ่ไม่ยอมพาพรรคพวกเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตนครตามคำเชิญชวน เจ้าชายสิงหนวัตทราบเช่นนั้นจึงยกไพร่พลไปบุกตีพระยาขอมที่เมืองอุโมงค์เสลานคร หลังได้ชัยชนะพวกขอมก็เข้ามาเป็นเมืองขึ้นของเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตนคร จากนั้นเจ้าสิงหนวัต ก็ได้ยกกองทัพไปเมืองใหญ่เมืองน้อยบริเวณนั้นได้หลายเมือง บรรดาขุนนางเสนาอมาตย์ก็พร้อมสถาปนาเจ้าสิงหนวัตกุมารขึ้นเป็นมหากษัตริย์ปกครองดินแดนล้านนาทั้งมวล แล้วขนานพระนามว่า พระยาสิงหนวัตราชกษัตราเจ้า และนับแต่นั้นเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตนครก็เจริญรุ่งเรือง ผู้คนไปมาค้าขายอยู่อาศัยกันอย่างสงบสุข แต่ด้วยเหตุที่พื้นที่ดังกล่าวอยู่ใกล้กับเมืองสุวรรณโคมคำที่เคยถล่มมาก่อน ทั้งมีเขตแดนใกล้ชิดกับเมืองบาดาล อันเป็นที่อยู่ของพญานาคและบริวาร ทำให้พื้นที่นั้นเกิดฟ้าคะนองผ่าลงรุนแรงอยู่บ่อยครั้งเป็นประจำ ตามบันทึกโบราณได้ระบุว่าเมืองนาคพันธ์สิงหนวัตหรือโยนกนาคนครนั้น มีเขตแดนและผู้คนอยู่เย็นเป็นสุข แต่พื้นที่ดังกล่าวได้เกิดแผ่นดินไหวฟ้าร้องรุนแรงอยู่บ่อยครั้งเป็นประจำแทบทุกปี เมืองนาคพันธ์สิงหนวัตนครที่นั่นมีแม่น้ำขลานทีห้วยไค้ซึ่งไหลมาแต่หนองหลวงพระยากาจก จากเมืองมิถิลานคร มาเป็นแม่น้ำใหญ่ที่ไหลผ่านเมืองทางตะวันออกนั้น มีแม่น้ำคลานทีเป็นเขตแดน ในทิศทางตะวันตกมีดอยรูปช้างมีลำน้ำที่ไหลลงมาเป็นเขตแดน ทางทิศเหนือมีเขื่อนหนองแสเป็นเขตแดน ทิศใต้มีละวรัฐเป็นเขตแดน รวมเป็นเขตแดนอาณาจักรล้านนาทั้งปวง ครั้งนั้นประชาชนชาวเมืองเสนาอำมาตย์พราหมณ์อาจารย์ไพร่ไทยทั้งหลายก็ได้พร้อมใจกันราชาภิเษกยังเจ้าสิงหนวัตรขนานพระนามว่า เจ้าพระยาสิงหนวัตรราชกษัตริย์ ตั้งแต่นั้นมาผู้คนชาวล้านนาก็อยู่กันอย่างมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดยุคสมัยที่พระเจ้าสิงหนวัตรปกครองดูแลยาวนานถึงหนึ่งร้อยสองปีที่ทรงครองราชย์ ตามหลักฐานทางพระพุทธศาสนาระบุว่า ประมาณปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยพระมหากัสสปเถระได้อัญเชิญพระบรมธาตุรากขวัญหรือกระดูกไหปลาร้าเบื้องซ้ายมายังนครโยนกนาคพันธุ์ หลังจากพระเจ้าสิงหนวัตรราชกษัตริย์สวรรคตลงพระราชโอรสพระนามพระยาอชุตราชได้ขึ้นของราชสมบัติสืบต่อมาทรงมีจิตใจศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สละพระราชทรัพย์ซื้อที่ดินบริเวณดอยแห่งหนึ่งจากปู่เจ้าลาวจก หัวหน้าชนเผ่าชาวละว้าที่ตั้งถิ่นฐานอยู่เชิงดอย เพื่อใช้เป็นสถานที่สร้างสถูปบรรจุพระบรมธาตุ ก่อนสร้างได้โปรดให้ปักตุงผ้าขนาดใหญ่ มีความยาวถึง หนึ่งพัน วา โดยถือว่าปลายตุงนั้นสะบัดไปถึงที่ใด ก็ให้ถือเป็นขอบเขตของฐานสถูป แล้วจึงสร้างจนแล้วเสร็จ เจดีย์ดังกล่าวถือว่าเป็นเจดีย์แห่งแรกของดินแดนล้านนา และดอยแห่งนี้ต่อมาจึงเรียกกันว่าดอยตุง และสถูปเจดีย์นั้นก็เรียกว่าพระธาตุดอยตุง จากนั้นต่อมาบรรดาพระราชโอรสและรัชทายาทเชื้อสายพระเจ้าสิงหนวัตรหลายพระองค์ ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองต่อมาหลายชั่วอายุ ตามตำนานได้กล่าวว่าได้มีกษัตริย์ปกครองสืบเนื่องต่อกันมาประมาณสี่สิบพระองค์ กระทั่งถึงสมัยพระองค์พังหรือพระเจ้าพังคราชขึ้นเสวยราชสมบัติปกครองเมือง ด้วยเหตุที่พระองค์มีพระชนมายุไม่มากนัก ทำให้หัวเมืองต่างๆที่เคยขึ้นกับอาณาจักรล้านนาโยนกนาคพันธุ์ไม่เคารพยำเกรง และหาทางแยกตัวเป็นอิสระ ช่วงเวลานั้นพระยาขอมอยู่เมืองอุโมงค์เสลานคร ก็ตั้งตนเป็นใหญ่และซ่องสุมไพร่พลก่อเหตุร้าย อันธพาลก่อกวนรังแกชาวเมืองอยู่เนืองๆ ครั้นเห็นองค์พังคราชซึ่งปกครองอาณาจักรโยนกนาคเชียงแสนนั้นมีพระชนไม่มากเป็นหนุ่มน้อยที่ไม่เป็นแก่การสู้รบทำสงครามจึงได้ยกกองทัพมาบุกโจมตี ตามบันทึกของพงศาวดารเมืองโยนกนาคนครได้กล่าวว่าเมื่อเดือนห้าแรมค่ำหนึ่งวันอาทิตย์พระยาขอมได้เข้าเวียงโยนกนครช้างแสนที่นี่ ครั้นนั้นพระองค์พังคราชเจ้ามีใจอันบอกกล้าแข็งก็ถวายเมืองให้แก่พระยาขอมตนเป็นลูกเมืองนั้นเสียแล เมื่อพระยาขอมเข้าปกครองอาณาจักรโยนกนาคนครแล้วก็ให้พระองค์พังคราชและชายาทั้งเสนาอำมาตย์ไพร่พลบริวารออกจากเวียงวังแล้วให้ไปอยู่เมืองอื่น แล้วพระยาขอมดำก็อพยพผู้คนครอบครัวชาวขอมทั้งปวงที่อยู่เมืองเสลานคร ให้เข้ามาอยู่ในอาณาจักรโยนกนาคนคร บรรดาหัวเมืองขุนนางข้าราชการคนอื่นๆที่พวกขอมดำไม่พอใจและเห็นว่าภายหน้าจะก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นมาก็ขับไล่ให้ไปอยู่เมืองอื่น ครั้นนั้นพระองค์พังคราชกษัตริย์แห่งอาณาจักรโยนกนาคนครต้องย้ายไปอยู่เมืองสีทวงซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือริมแม่น้ำด้านตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็บังคับให้เจ้าพังคราชส่งสวยให้มันแต่นั้นมา บรรดาชาวเมืองล้านนาอาณาจักรโยนกนาคนครแต่เดิมก็ได้รับความทุกข์เดือดร้อนยากแค้นยิ่งนักตั้งแต่นั้น เรื่องราวที่น่าสนใจยังมีให้รับชมกันต่อนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องของเราและกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ